Speak out.
ดาวนับล้าน ที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า จะมีไม่นาน ที่ลอยอยู่เอง เฉยเฉยโอ้ ไม่ยอมโคจรหมุนไปไหนเลย ไม่เคย ไม่เห็น เลยสักดวง
ดาวของฉันเขาว่าห่างไกลลิบลิบ แต่ดาวไหนไหนมันก็อยู่ไกลกันทั้งนั้น ดาวของเธอ ฉันว่าก็เหมือนกันกี่ปีแสงนั้นยืนนับเลย
เมื่อดาวโคจรมาเจอกัน ฤดูก็เปลี่ยนผัน กัน เห็นพี่ก้องขอโทษค่ะ เมื่อเธอกับฉันมาเจอ
กัน
ชีวิต
ก็เปลี่ยนผัน เปลี่ยนไปจากเดิม
เปลี่ยนจังหวะหมุนของหัวใจให้ไกลกัน
เธอมันรอบฉันไม่ไหวแล้ว
ไม่ใช่ เนี่ยท่านผู้ชมต้องเห็นเขาฝั่งนู้นเขาแบบว่า
เอาเลยเขามาเลยเขามาเลยอย่างเงี้ย
เชียร์สูงแรงมาก
อย่าโทษกันอย่าโทษกัน
ร้องเพลงร้องเพลงรักโรแมนติกใช่ไหมฮะ
มันต้องมีสมาธิดิ
ชื่อเพลงเธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอใช่ไหม
หมุนเลยอ่ะ
ทดสอบสมาธิ
คือจะรอฮุกแล้วค่อยหมุน
มันก็ต้องแบบว่ามีการเข้าพระเข้านางแบบโอบกอดกันหน่อย
แต่พี่อากล้องแบบลุ้นแบบว่า
อย่าโทษกันอย่าโทษกัน
เหมือนลุ้นมวยอะครับ
ทำลาย สมาธิหมดเลย
อยากอยากอยากดูหมุนจริง ๆ ต้องไปดูของจริงไง
แต่เราได้เห็นแล้วแหละว่าเขาแบบ
ไปก่อนเลยคนนี้
ร้องร้องอยู่หันมาบอกว่าไม่เห็นพี่ก้องแต่มาหมุน
โอ้ แล้วถ้าเกิดว่าละครเวทีจริงๆ พี่ก้องไปนั่งดูอยู่แถวหน้าเห็นจะทำยังไง
มันไม่เหมือนกันนะคะ
ไม่เหมือนแน่นะ
อันนั้นมันมันมีสมาธิมีสติมีอะไรอันนี้คือแบบ
เสียสติแบบชั่วครู่เมื่อกี้
ใช่อันนี้คือ
แต่นี่ก็เป็นเพลงนะคะ
เสียสติบ่อยด้วย
เรื่อง The Legend of เร่ขายฝันเฉลียง The
The Musical
มีรูปไหมครับมีภาพ
มีโปสเตอร์อยู่นะ
แต่ต้องบอกว่าในวันนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่ง
ใครอะ
เนี้ยท่านมาท่านไม่มีรูปมาด้วย หมายถึงว่าท่านไม่มีตัวมา มีแต่เสียงลอยมาตามสายค่ะ
ท่านเป็นไรครับ
ท่านคืออะไรครับ
ท่านคือใครครับ
ท่านคนนี้คือท่านสัง
สังอะไรครับ
สังทอง
สังขยาอนุวัฒน์อุดมนะคะ เป็นผู้กำกับการแสดงละครเวทีเรื่องนี้ สวัสดีน้องสังค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีที่สามร้อยแปดมงกุฎ
ฮัลโหล ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ผมอยู่กับน้องๆที่เล่นอยู่ด้วยครับสิบกว่าคนเลย
กำลังซ้อมอยู่
ขอเสียงน้องๆหน่อยค่ะ
สวัสดีครับอ้าว
โอ้ยน่ารักเลยน้องซ้อมใช่ป่ะ
คุณสัง
ซ้อมอยู่ครับตอนนี้
คุณสังครับตอนนี้กำลังซ้อมมันอยู่เหรอครับ
ใช่ครับเป็นซ้อมของส่วนของน้องๆออกซ้อมนะครับเป็นส่วนส่วนเต้นครับ
เหรอหรือว่าพวกนี้หนีมาคะเนี่ยน้องๆ เอ เอฟ หนีมา
หนีเที่ยวไอ้พวกนั้นนะ
ใช่เดี๋ยวก่อนคุณสังเนี่ยนะคะเขามีฝีมือในการเป็นผู้กำกับละครเวทีนี่ไม่ใช่เรื่องแรกใช่ไหมคะเคยกำกับละครเวทีเรื่องอะไรนะคะน้องสัง
ครับผมพี่ท็อปพี่ท็อปกับพี่ก้องสวัสดีครับสวัสดีเลยเรื่องชายกลางครับเรื่องที่แล้วครับ
ชายกลาง
ชายกลางแต่ต้องเป็นผู้ชายเรียกนะ
มีคุณน้องอุดมน้องเบนซ์ศิริต้าแล้วก็อาหนิงนิรุตเล่นนะครับ
เรียกว่าสนุกสนานมาก
เรตติ้งสูงนะจะตัดเต็มตลอดแล้วเรื่องนี้คุณสังครับ เรื่องเกี่ยวกับ The Legend of เร่ขายฝันเฉลียง The Musical เนี่ยมีจุดเริ่มต้นยังไงครับคุณสัง
ก็จากที่ตอนที่เราทำชายกลางเสร็จใหม่ๆแล้วก็ที่จะทำเรื่องต่อไปก็คืออยากทำแบบ jukebox แบบที่ที่เมืองนอกเขามีอะครับอย่างมามามิยาอย่างเงี้ยครับ อ่าก็เลยคิดว่าเมืองไทยน่าจะมีอย่างนี้บ้างก็เลยคิดว่าเพลงอะไรที่เราชอบอยู่ในใจแล้วก็นึกไปนึกมาก็เป็นเพลงเฉลียงเนี่ยนะครับ เพราะว่ามีพี่จิกอยู่ใกล้ๆอยู่ด้วยคือพี่พี่ประภาสชนชลานนท์นี่ก็อยู่เวิร์กพอยต์อยู่ด้วยกันใกล้ๆก็เลยของง่ายครับ
ของ
เลยขอ
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
แล้วแกก็ยินดีให้มาทำครับ
แต่พี่ว่าเป็นไอเดีย
เพลงเฉลียงเป็นเพลงที่น่ามาทำมากครับเพราะเนื้อหาเนื้อหาดีมากเลยครับ
ไม่แล้วเป็นไอเดียที่ดีด้วยเพราะว่าเราใช้เพลงของแบบว่านักแต่งเพลงระดับนี้แล้วก็เป็นเพลงไทยแท้ๆแล้วเราจะได้มีแบบว่าแบรนด์ของตัวเองเผื่อจะส่งออกต่างประเทศ
จริง
เนาะ
ใช่ครับเป็นของไทยคนไทยทำหมดทุกหน้าที่ทุกตำแหน่งทุกอย่างเป็นไทยหมดคิดเรื่องขึ้นมาใหม่โดยคนไทยทุกอย่างเลยครับผมคนน่าดูจริงแล้วบทดีมากครับพี่ท็อปพี่พี่ก้องดีมากเลยรับประกันเลยฮะ
ครับในในละครเวทีเรื่องนี้มีทั้งหมดกี่เพลงครับคุณสัง
ประมาณสักเกือบสามสิบเพลงของเฉลียงนะครับ
โอ้โหแล้วให้ฟังเต็มอิ่มเลยนะสามสิบ
เต็มอิ่มเลยครับรับรองว่าเป็นเพลงที่ฟังแล้วแบบคุ้นหูด้วยคือไม่ใช่เป็นเพลงที่เอาไป arrange ใหม่จนจำไม่ได้นะครับ
ไม่แต่สิ่งหนึ่งที่แบบว่าอยากจะชมนะคะแล้วก็คือว่าอยากจะรู้ว่าจะเอาเพลงของเฉลียงในแต่ละเพลงเนี่ยมาร้อยเรียงเป็นเรื่องได้อย่างไร
เอออันนี้น่าติดตามมากครับเพราะว่ามันยากทีเดียวนะตอนทำ
อืมมันมันทำนานไหมคะกว่าจะได้เป็นบท
ครับประมาณสามเดือนเวลาเขียนบทนะครับ
เขียนบทสามเดือน
เรียงไปเรียงมาสลับไปสลับมาบางอันตอนแรกก็ยัดเยียดยัดเยียดเข้าไปขยะไม่มีอะไรเงี้ยแต่ตอนหลังมันทำไปทำมามันมันเนียนไปหมดเลยฮะมันเนียนเราต้องถามน้องๆดูน้องๆคนนักแสดงจะรู้น้องๆจะจะซ้อมแล้วจะรู้ว่ามันเนียนไปหมดเลยทั้งเรื่องครับแล้วก็มีเพลงที่แต่งขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับโดยที่พี่จิกกับทางทางผมกับพี่จิกแต่งขึ้นมาใหม่หนึ่งเพลง
เพลงเมื่อกี้ป่ะฮะที่เธอหมุนรอบตัวฉันฉันหมุนรอบตัวเธอป่ะครับ
ไม่ใช่ครับนั่นเป็นเพลงนั่นเป็นเพลงนานแล้วเพลงแต่งใหม่เลยไม่เคยฟังที่ไหนเลยฮะที่นี่เลยที่แรกเลยฮะ
อ๋อเป็นที่แรก
ใช่ครับเป็นเพลงเฉลียงเป็นเป็นเพลงชื่อไม่ไม่คิดถามสองฮะเป็นไม่คิดถามตอนภาคสอง ชื่อว่าเพลงคำคำไม่รักนะครับอันนี้เป็นเพลงใหม่เลยครับ
ต้องขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะคะ เพราะว่าพี่ก้องพอทำงานเสร็จแกก็กลับถ้ำนะคะ แกไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้จัก
ล่าสุดที่แกฟังคือเรือนแพเรือนแพนะครับ
คุณสังถามต่อ นักแสดงในเรื่องมีกี่คนทั้งหมด
ทั้งหมดรวมรวมน้องๆก็มีประมาณหกถึงเจ็ดคนนะครับน้องน้อง เอ เอฟ แล้วก็มีนักแสดงรุ่นใหญ่เลยครับพ่ออีทสุประวัติปัทมสูตรนะครับ
ครับ
แล้วก็พี่เหมียวประวันรัตน์นะครับ แล้วก็พี่โยยานีตราโมทครับ ทั้งสามท่านนี้บทโอ้โหเข้มข้นมากเลยครับเป็นเป็นตัวชูโรงของเป็นแบบของแต่ละเมืองเลยอะฮะ
น้องสังขาแต่น้องๆ เอ เอฟ เนี่ยมีกันต้องห้าซีซั่นซีซั่นละเป็นสิบคนทำไมถึงเป็นเจ็ดคนนี้คะ
ทำไมเสียงต้องแหลมด้วยครับ
ก็คือน้องๆเขาคือน้องๆเขามีมีมีความสามารถที่เหมาะพอดีเลยฮะกับบทที่เราเราทำขึ้นมา คือเราเราเชิญน้องเข้ามา cast นะครับ
ครับ
มา cast แล้วก็เราก็เราก็ลองดูว่าเอ๊ะน้องคนนี้เหมาะบทนี้แล้วแล้วบางทีแบบบางคนก็ก็เหมาะกับหมายถึงว่าบางคนที่ไม่เหมาะแล้วก็เราก็ไม่ได้ให้น้องเขาเล่นนะฮะแสดงว่าทั้งห้าหกคนนี้ที่เราเลือกนี้เหมาะมากกับบทที่ที่เขาได้เล่นครับ
นี่
อยากทราบนิดนึงน้องสัง เรื่องย่อๆของละครเวทีเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
เรื่องย่อเป็นเรื่องของเมืองสองเมืองนะครับ คือเมืองชื่อเมืองตักกะ ซึ่งเมืองเนี้ยจะดำเนินอยู่ด้วยเหตุและผลนะครับ อีกเมืองหนึ่งคือเมืองเอกเขนกซึ่งเมืองเนี้ยจะดำเนินอยู่ด้วยความรู้สึกแล้วก็อารมณ์อารมณ์ล้วนๆเลยสองเมืองจะต่างกันสุดขั้วเลยครับ
อ๋อ
ครับผมสุดขั้วเลยแล้วทีนี้เรื่องมันเกิดขึ้นก็คือคนหนึ่งก็คือคุณบอยพิษณุเอ่อบทเป็นพันหนึ่งในเรื่องนะครับ เป็นเป็นเป็นเหมือนกับจะเป็นเจ้าเมืองคนต่อไปของเมืองตักกะ ได้หลุดไปอยู่ในเมืองเอกเขนกครับ
อ๋อ
พอหลุดเข้าไปแล้วเขาก็เลยเปลี่ยนตัวเองเลย